เปิดเงินเดือนเมย์ พิชญ์นาฏได้รับหลังแต่งสามีเศรษฐี ขยับสถานะมาเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร เจ้าของแฮชแท็ก #ก็ว่าจะไม่รัก และไฮโซบิ๊ก อัครวัฒน์ คงศิริการ ทายาทนักธุรกิจ ที่ทั้งสองคนได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีวิวาห์ใหญ่ในวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา แถมเพิ่งกลับมาจากฮันนีมูนที่ประเทศอินเดียแบบหมาดๆล่าสุดสาวเมย์ พิชญ์นาฏควงแขนคุณสามีมานั่งพูดคุยในรายการสามแซ่บพร้อมเมย์ พิชญ์นาฏเล่าชีวิตรักหลังแต่งงาน โดยช่วงหนึ่งของรายการแม่ชมพู่อารยะก็ได้ถามว่าให้เงินเดือนภรรยาเดือนเท่าไหร่คะไฮโซบิ๊กไม่ได้ให้นะ ไม่ได้ให้อะ ไม่หรอกคือคุยกันว่าวันนึงเคยคุยกัน ถ้าแต่งงานมีครอบครัว ถ้าเมย์ต้องเปลี่ยนอาชีพมาเป็นอาชีพเมย์ พิชญ์นาฏคุณแม่หรือไม่ได้ทำงาน 100% ก็คิดว่าคงต้องช่วยค่าใช้จ่ายตรงนี้ แต่อาจจะไม่ให้เป็นเงินเดือนหรือเปล่า เมย์ พิชญ์นาฏเขาเคยถามค่ะ เคยถามว่า แบบตอนที่ว่าขอเราแล้วอยากรู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ พอจะรู้ไหมว่าเพื่อนๆคนอื่นสามีเขาให้ตังค์ไหม ให้กี่บาทไม่รู้อะ กี่บาทก็ได้ เอาที่เราไหวแล้วกัน สบายๆด้วยกัน จริงๆเราช่วยเหลือกันอยู่แล้ว